รักเก่าที่บ้านเกิดนะคะ นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของ chawala แม่กระต้อยนะคะ นี่คือบ้านเกิดของแม่กระต้อยแท้ๆเลยค่ะ บ้านเกิดของแม่กระต้อยอยู่ที่หน้าอำเภอหน้า บ้านพักในอำเภอนะคะ นี่คืออำเภอพรรณานิคม บ้านเมืองที่สวยงามสงบ มีระบบระเบียบนะคะ แม่กระต้อยเคยไปญี่ปุ่นน่ะ แม่กระต้อยก็นึกถึง บ้านเรานะคะ ความแตกต่างก็มีไม่มาก มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีถนนหนทางที่สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ต่างกับประเทศที่ญี่ปุ่นที่แม่กระต้อยไปเที่ยวมาแล้ว วันนี้มีงานครบรอบ สองร้อย ปี อำเภอพรรณานิคมนะคะ เขาฉลองเมื่อวันที่ แปด นะคะ แม่กระต้อยถ่ายนี่มันวันที่ เก้า นะคะ มีการรำภูไทย มีการ ทำบุญตามภาษาชาวภูไทยนะคะ ผู้มีศรัทธา จะแววเสียง ดนตรีค่ะ รถลาม้าช้าง ลงไปทางนี้อีกที ลงไปทางโน้นจะถึงอูนนะคะ น้ำอูน น้ำอูนจะอยู่ ลงไปอีกโน่นเลย เดินลงไปตอนสมัยยังเด็กจะเดินลงไปถึงอูนนะคะ ตรงนี้ แล้ว ชาวบ้านเขาก็จะมาปลูกผัก สมัยโบราณจะปลูกผักริมอูนนะคะ เดินลงไปนี่เลย แล้วเขาก็มาทำ <laughs> น้ำประปาตรงริมอูนนะคะ แม่ก็ตอนว่าจะมาถ่ายตั้งเมื่อวานนี้แล้วค่ะ ไม่ได้ออกมาถ่าย เพราะเขาจะมีตลาดนัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่ว่าการอำเภอ สมัยเก่า ที่ว่าการอำเภอสมัยเก่านะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะเป็น เทศบาล จัดใหม่เป็นเทศบาลนะคะ เทศบาลแล้วก็เป็นที่จอดรถเป็นสถานที่ราชการ ทางโน้นก็จะมี ที่ดินนะคะ ที่ดิน แล้วก็ฝั่งนี้ ที่ว่าการอำเภอสถานที่ราชการก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงที่เขาจัดตลาดนัด ทางนี้ก็จะมานี่นะคะ ก็จะนี่มีเวทีแล้วก็มีผ้า สวยๆงามๆ เรียกว่าผ้าขิดคือสบายเฉียงในสมัยโบราณนะคะ เขาใช้เป็นทำเป็นสบายเฉียง ผ่านหน้าบ้านในอำเภอเสร็จแล้วไปทางโน้น ทางขวามือก็จะมีทางลงอูนนะคะ แล้วก็ไปทางโน้นเป็นตลาดเก่า แล้วข้างขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจนะคะ พวกเราจะอยู่อย่างสงบแล้วก็ทันสมัยชาวโลกนะคะ ข้างหน้าน่าจะมีฟ้อนรำมา ถ้าใกล้ๆแล้วแม่กระต้อยก็จะถ่ายนะคะ แต่อันนี้จะถ่ายให้ดูบ้านเก่า บ้านเกิด บ้านเกิดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นี่บ้านบ้านคุณยาย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบ้านคุณยายนี่อาจจะเป็นก็จะเป็นบ้านเกิดของแม่กระต้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รุ่นที่สองที่สามแล้วค่ะ บ้านที่สร้างนี่ก็จะเป็นรุ่นที่สองที่สามแล้วค่ะ เพราะแต่ก่อนนี้ตรงนี้ก็จะมีต้น ต้นฝรั่งนะคะ แล้วก็แขกไปใครมาเนี่ย จะมีการหาข้าวสู่กันกิน <laughs> คือว่ากินข้าวกันทั้งวันเลยนะคะ แขกมาต้องจัดข้าวหาข้าวสู่กันกินนะคะ นี่คือประเพณีของชาวภูไทยที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ เราจะไม่อดไม่อยาก มีกินตลอดค่ะ อ่า แม่กระต้อยก็จะแนะนำรักเก่าที่บ้านเกิด ตรงนี้เป็นสนาม อ่า เป็น อ่า ที่ว่าการเก่านะคะ บ้านอยู่ทางขวามือก็จะเป็น อ่า บ้าน บ้านเรือนสูงหน่อยตรงนี้ สมัยก่อนมีหนังกลางแปลงนะคะ <laughs> เราก็จะถือบัตรพิเศษนั่งบน นั่งดูที่บ้านได้เลย หนังกลางแปลงจะมาฉายตรงนี้นะคะ อ่า เป็นที่พอใจของเด็กๆมากเลยสมัยก่อนนะคะ หนังกลางแปลงค่ะ นี่เป็นบ้านรุ่นที่สองที่สามแล้วค่ะ ที่เขาปรับปรุงมา นี่นะคะ แม่กระต้อยก็นำเสนอ รักเก่าที่บ้านเกิดคืออำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะคะ บรรยากาศเช้านี้ก็ได้ยินแต่เสียงเพลง เมื่อวานนี้ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ วันนี้ได้ยินเสียงเพลงมาแต่ไกลนะคะ เพราะเราจะเฉลิมฉลองกันค่ะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ออกมาถ่ายเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นนะคะ <laughs> ไม่วัยรุ่นเจ็ดสิบสอง อาจจะ อาจจะออกมาไม่ได้ ออกมาตอนเช้านะคะ มาเดินดู พอดีได้ดูพอดีเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ รักเก่านี้ที่บ้านเกิดค่ะ